ค่ะ ในเสนอเมนูผัดฟักทองนะคะ ข้าวสวยค่ะ กินง่ายๆค่ะ อาหารบ้านๆนะคะเพื่อนๆทุกคน FC กินกันเลยค่ะ นั่งกล้องให้ยังไงมันเห็นหมด พระเจ้าอยู่ไม่ลูก เห็นอยู่เนาะ ประมาณนั้นหัว สีพูนะ เอานี่ มากินข้าวลูก สวัสดีค่ะ กินข้าวกันค่ะ เพื่อนๆ FC เมนูชอบผัดฟักทองนะคะ ร้อนๆอยู่เลย ควันอึบเลย ค่ะ กับข้าวบ้านๆนะคะ ง่ายๆค่ะ เจ้าไหม เจ้าไหม ผลไม้นะคะ กล้วย แอปเปิ้ล กล้วยแอปเปิ้ล น้ำเหนียวซอง เจ้านี้ซื้อมาไม่ผิดหวังเลย ใส่ฟักทองใส่หมูใส่ไข่นะคะ ไม่ลืมโหระพา เอาใส่พริกหน่อยเนาะ อร่อยนะ หั่นพริกใส่หน่อย มันเหมือนกินข้าวน้อยลงน้อยลงไม่รู้เนาะ หน้าหนาวก็ไม่อร่อยมั้ง มันก็พอแคบลงเลยเนาะ เอานี่ สวัสดีแม่ลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แบบไอ้เดียว เนาะ เห็นพี่เขากินกันโหอร่อยๆเนาะ ทำลาบกินมั่งอะไรมั่งทำตรงส้มตำ กล้วย ชอบกินแต่กล้วย ก็กินหมดละผลไม้อะนะพระเจ้านี่ เออ นั่งลงลูก ไปไหน เจ้าหิวข้าวอยู่แล้วเหรอลูกกินแล้วแล้วน่ะ ฮะ กินไปแล้วไม่ใช่เหรอลูก อากาศเย็น อากาศมันหนาวมันเย็นด้วยไม่อยากกินอะไรเลย เช้ากินข้าวต้ม มีหมูนุ่มจังเลยสันนอก ชายซื้อสันนอกมาให้ โลนึง บอก140 บาทเลย110 กว่าบาท40 บาท ทำลาบอร่อยนะ มันไม่แข็งมันนุ่มเนี่ย มักให้เนื้อสะโพกกันทำแบบว่า เป็นเนื้อสะโพกนะคะ ใส่เครื่องในใส่ตับใส่อะไรนะ ใส่เครื่องในใส่ไส้ใส่ตับ มาต้มเนี่ย อย่าให้น้องจินเอา นี่ดีกว่า กลุ่ม YouTube ด้วยกันเนาะไปต่อกัน เดินคนเดียวไม่ได้มันต้องช่วยกันแบบว่า หิวเลยเหรอ หน้ากากไอหมาหน้ากากเหรอ จริงแม่ต้องคั่วให้มันสุกกว่านี้นะ หมูสุกแล้วล่ะ ง่ายๆแค่นคอนะ ไม่ดูเวลาที่เจ้าถอย เจ้าถอย นอนขวางเลยเราเนี่ย แค่นี้ก่อนนะคะ FC มานั่งลุกดิลูก ขอบคุณค่ะ มองเห็นเปล่าลูก